สวัสดีครับน้องโฟกั
สวัสดีค่ะ
สเป็นไงบ้างเรียนสนุกไหม
มีกล้องมาด้วยอย่างนี้
<laughs>
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีจ้า
พี่ฟิล์มเอง
โฟกัสเอง
ไม่ใช่
วันนี้อาจจะแบบแปลกๆหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าเรามาเปิดห้องให้วันนี้
อ่าใช่ใช่ ใช่แล้ว
แล้วก็วันนี้ก็คือเรามีเรื่องจะแกล้งน้องกันแกล้งใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่แกล้งน้องเซอร์ไพรส์น้องนั่นแหละ
อ๋อเซอร์ไพรส์ฟิล์มกับโฟกัส่
ใช
วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์อะไรนะพี่การ
นั่นสิเรายืนหลังสระแบบนี้เซอร์ไพรส์สระนี้ไง
แบบ เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ก็เป็นสระเก่าแล้วนะคะที่เราได้
ใช่
เล่นน้ำถ่ายคลิปอะไรกันมากมาย
โอ้หลายหลายคลิปมากๆเราจะพามาดูสระใหม่
ใช่
เลย
เป็นไงทุกคนยิ่งใหญ่มากใหญ่กว่าเดิมแบบเยอะเออจะวิ่งไปไหน
ใหญ่มากวิ่งไปไหน มีรองเท้าแตะด้วยนะทุกคน ใช่ โอ
แต่ว่าตอ้นนี้นะคะฟิล์มกับโฟกัสเนี่ยยังไม่รู้นะคะว่าเราอะเอาสระว่ายน้ำใหม่มาตั้งที่นี
ใช่แล้ว
่ แต่บอกเลยนะคะ ทุกคนว่าเป็นไงการแบบว่าติดตั้งการต่อสระมันเป็นยังไง
อ๋อใช่ยากมากเลยเดี๋ยวเราจะส่งไปให้ดูนะว่าอ่าติดตั้งเป็นยังไงแล้วสระนี้นะเราก็ช่วยกันประกอบทั้งวันเลยวันนั้น
มันยากมากเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะทีมงานทุกคนเนี่ยช่วยกันประกอบอย่างแบบจริงจังเลยนะคะไม่ได้ประกอบแค่สระอย่างเดียวเพราะว่ามีบันไดใหม่ด้วยสระนี้นะคะมีบันไดด้วยเพราะว่า สระเนี่ยใหญ่กว่าเดิมอีก
ใช่แล้วเราก้าวข้ามไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องใช้บันได
ใช่แล้วใช่แล้วงั้นเราไปดูขั้นตอนการประกอบกันเลยค่ะ
ใช่แล้ว
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆโอ้โหวิธีการประกอบสระมันยากอย่างที่พี่วิวบอกไหม
ใช่โอ้โหทุกคนแบบร้อนมาก
ใช่ตัวดำเลยอะตอนนั้น
เออ
<laughs> โอเคค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะรอน้องเนี่ยกลับมาจากที่โรงเรียนเดี๋ยวคนแรกที่น่าจะกลับมาน่าจะเป็น
โฟกัส
เออใช่โฟกัสโฟกัสน่าจะกลับมาก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องเนี่ยจะตกใจขนาดไหนที่เห็นสระว่าย
ใช่แล้วก็จะตื่นเต้นขนาดไหนใช่ไหมใช
ใหญ่ขนาดนี้ใช่แล้วว่าไป่แล้วโดดลงก่อนเลยไหม
โอ้โหใจเย็นนะ
<laughs> อ๋อเหรอเหรอ
เราไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนแต่เราแต่เขาว่าน้องต้องชอบมากๆแน่ๆเพราะว่าใหญ่มาก
โอเคโอเค เฮ้ยจริงเพราะว่าขนาดพิวกับพี่การยังอยากลงไปเล่นเลยอ่ะ
อยากเล่น
นี่ก็คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยก็อยากลงไปเล่นเหมือนกันนะใช่
โอ้ใช่ใช่ใช่
ช่างภาพก็อยากเล่นเหมือนกันครับ
โอเค เอ้ยช่างก็อยากเล่น โอเคค่ะเดี๋ยวเรารอน้องโฟกัสกลับมานะคะ
ใช่แล้ว อุ้ยทุกคน
น้องโฟกัสมาแล้วเพื่อนๆ
รถมาแล้วใช่น้องกลับมาจากโรงเรียนแล้ว
ตื่นเต้นมากเลยค่ะขนาดพี่อูยังตื่นเต้นเลยอ่ะ
อุ้ยใช่ใช่ใช่ นั่นสิ
เดี๋ยวเราไปดูปฏิกิริยาน้องกันดีกว่านะ
ได้เลย
โอเคค่ะ อะไรคะเนี่ย
สวัสดีครับน้องโฟกั
สวัสดีค่ะ
สเป็นไงบ้างเรียนสนุกไหม
มีกล้องมาด้วยอย่างนี้
<laughs>
พ่อมีอะไรบ้างเนี่ยพ่อ
เราไม่รู้ไม่รู้ต้องดูเอง
นี่แกล้งพ่อเนี่ยโอ้ยพี่มดยิ้มอย่างนั้นน่ะ
นั่นน่ะ ตาพี่ก็ยิ้มปกติ
โอ้ เป็นไง สระใหญ่มากเลยอะพี่
ใหญ่ไหม
ใหญ่กว่าอันเก่าอีกอ่ะ
เป็นไงชอบไหม
ชอบมากเลยโอ้โหตัวเขาโฟกัสแล้ว
นู่นมีบันไดมีบันไดขึ้น
ใช
ใช่ ขึ้นไม่ถึงอยู่แล้วถูกไหม
่ โอ้แล้วแล้วพี่สร้างกันมาไหนเนี่ยอันเนี้ย
เราก็ประกอบกันวันนี้แหละ
อ๋อวันเดียวเลยเหรอ
ใช่ทำวันเดียวได้เลยเสร็จเลย
ตึงจัดเออตึงจัด
แน่นอน
เล็กไปเลยวะกัน
นี่ดูลองลองดู
เล็กไหมเล็กมากเล็กไปเลย
อันนี้เล็ก
บันไดเลยเหรอ
ใช่มีบันไดด้วยนะ
ดงแรกกำลังร้อนๆเลย
พี่วินยังไม่รู้เลยว่ามีมาใหม่
เหรอ
เออพี่
อ่ะงั้นเราก็ต้องรอเซอร์ไพรส์พี่ฟิล์มต่อ ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค
อยากเล่นไหมครับอยากเล่นไหม
อยากเล่นมากเลยค่ะตอนนี้อากาศร้อนมากค่ะ
เล่นรอพี่ฟิล์มเลยไหม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาเล่นพร้อมพี่ฟิล์มดีกว่า
เหรอ
ใช
อ๋อเราไปพิมพ์ก่ลับมาก่อนใช่ไหม
ใช่
งั้นเรารอเซอร์ไพรส์พี่ฟิล์มพร้อมกันไหมโฟกัส
เอ
ได้ได้โอเคโอเค
อ
พี่ฟิล์มต้องตกใจแน่เลย
ดีดีดี ใช่
น่าเล่นมากเลยอ่ะ
ใช่ใหญ่มากเลยอ่ะ
จริง
ไปเปลี่ยนชุดเลย ไปเร็วเปลี่ยนชุดกัน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวมาแล้วทุกคน ตอนนี้พี่ฟิล์มมาแล้ว
ใช่
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
รอรอรอ
ตอนนี้พี่ฟิล์มน่าจะยังไม่เห็นนะคะเพราะว่ารถอะบังอยู่
ตื่นเต้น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  ใช่ใช่ใช่
<coughs> โอ้โหเห็นก็
แกล้งอะไรผมอะครับ ไม่เอาเลยนะครับทุกคนจะแกล้งผมนะครับทุกคน
วันนี้เราจะมาแกล้งพี่ฟิล์มกัน
ต้องบอกบอกเลยครับผม
ไม่ใช่วันนี้ไม่ได้แกล้งจะมาเซอร์ไพรส์
ใช
เซอร์ไพรส์อุ้ย
่
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
เฮ้ยไปต้องไปดูเองต้องไปดูเอง
ใช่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 ไปเร็วโฟกัสพาพี่พิมพ์ไป
อ่า
ตามตามมาตามมา
ไปไปไป
รับรองพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มต้องว้าวขนาดเมื่อกี้โฟกัสเห็นโฟกัสยังว้าวจนแสบคอเลย
ใช่ใช่ ระแวงระแวง พี่พิมพ์ระแวง
ระแวงครับ
หมดแล้วตอนนี้
เฮ้ยมีใครอยู่ใต้นี้หรือเปล่าเนี่ยดูก่อน
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
มาแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
โอ๊ย สระว่ายน้ำใหม่เหรอ โอ้ยโคตรโคตรใหญ่ ใหญ่มาก
พร้อมนะเนี่ยโฟกัส
นี่ฟิล์มไม่เห็นจริงอะไรโฟกัสเปลี่ยนชุดรอแล้วนะ
เฮ้ยโอ้ยมีนี้ด้วยเหรอ
ลืมลืมไม่ได้มอง
เฮ้ยมีนี้ด้วยเหรอ
ใช่มีบันไดด้วย
เป็นเป็นบันไดที่ประกอบนานที่สุดกว่าสระอีกนะ
โอ้ย โห
ลองขึ้นไปพี่ฟิล์มดูนี้เล่นได้ป่ะ
อ่ะการลองการเปลี่ยนชุดแล้วใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยว
ก็ ถึงว่าทำไมใส่ชุดว่ายน้ำ
เราเล่นของพี่ฟิล์มเลยแต่พี่ฟิล์มไม่เปลี่ยนชุดมาล่ะ
อ้าวไม่ต้องเปลี่ยนชุดเหรอเอาเล่นพร้อมกันเหรออ้าวเปลี่ยนชุดเลยเดี๋ยวไปมาแล้วกัน
เอาไปแล้วเหรอไปไวมากโอเคเราก็จะรอพี่ฟิล์มนะคะเดี๋ยวเราค่อย
เร็วๆนะ
โฟกัสลงก่อนเลยไหมหรือว่าเราอ๋อ
มาเล่นกัน รอพี่ฟิล์มรอพี่ฟิล์ม
อ๋อรอพี่ฟิล์มโอเคได้ได้อุ้ยน่า
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยมีห่วงยางด้วย
เล่นมาก
โอเค
ใช่แล้ว
ห่วงยางยังมีรู
แล้ว
เมื่อไหร่อยู่
และตอนนี้เรากำลังเข้าสู่พิธีเปิดงานใช้สระน้ำแห่งช่องโฟกัสแอนด์ฟิล์ม แฟมิลี่แก๊งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ต้องตัดริบบิ้นไหม
ครับผมแต่ไม่มี
เรียบร้อยไป
อ๋อตัดเองเลย
ไกลๆตั้งไกลต้องใหญ่เลยนะ
โอ้โห
โอ้
มาพี่กันสัญญาหรือเปล่า ลงก่อนเลยนะฮะลงทีหลังโอเค
โอเค
ประกันลงก่อน
แพ้ลงหลังชนะก็ลงก่อน
กระโดดไหมกระโดดไหม
เขาบอกห้ามกระโดด
อ๋อห้าม
อ๋
อ๋อ
กระโดดโอเค
อ
เพื่อความปลอดภัยนะครับทุกคน
ค่อยๆลงต้องค่อยๆลง
เย็นนะ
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 เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
อุ้ยเย็นน่ะ
นี่ขนาดแบบตากแดดนะเนี่ยน้ำอ่ะ
ใช่แล้วคือเราลงบันไดได้
โอ้
โอ้เปิดแล้วครับผมเปิดพิธีเรียบร้อย เย็นครับเย็น
โอเค
เฮ้ยแต่รู้สึกว่ามัน
ไปพี่การเราเอาบันไดออก
สูงกว่าจริงๆฮะ ขึ้นไม่ได้เลยนะครับ
เราปีนออกได้
มันมันสูงอยู่นะทุกคน
ปีน
แต่พอน้ำพอน้ำลึกกว่าบ่อเก่าแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึก
โอเค
เออใช่สนุกขึ้นไหม
ผมรู้สึกว่าน่าจะสนุกขึ้นนะครับทุกคน หนาวอุ้ยอุ้ยมัน
โอ้ หนาวหนาว
สูงกว่าจริง
ดูแบบว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ได้แบบ
น่าน่าจะเล่นมันกว่าอันเก่านะครับทุกคน
ใช่ใช่ใช่
คราวนี้พี่ฟิล์มก็จัดเต็มได้เต็มที่เลย
ไหน
เมื่อกี้อัน
นะ
ใช่ครับ
อันเก่านี่ถึงไหนประมาณนี้เนาะประมาณขาใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดแบบว่า ถ้าเกิดเราทำความสะอาดสระดูแล้วก็ใช้สองสระเลยนะครับน่าจะแบบว่ามันน่าดูนะ
หน้าร้อนปีนี้สนุกแน่
อุ้ย ใช่ครับทุกคนเดี๋ยวทุกคนรอติดตามดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนบังโฟกัสครับ
ได้ปากกาขึ้นไปอยู่เฮ้ยปากกาขึ้นไปอยู่บนฟ้าดีกว่าโอเค
บังโฟกัส
เออใช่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 
มา มาอ้า
ทุกคนรอดูคลิปใหม่ๆของพวกเราเลยนะครับกับสระน้ำนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้เราทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาก่อนนะครับผมถ้าเกิดสนใจนะแต่เราก็จะลองโอ๊ยแต่เราก็จะลองมาทำคลิป
งั้นเดี๋ยวไป
การโฟกัส
ไปเลยเออีเด อีเด ประกอบกันนานไหมครับทุกคน
นานมาก
เพื่อนๆก็น่าจะเห็นตอนประกอบใช่ไหมอืม
เกือบทั้งวัน นานสุดๆยากนะยากกว่า
เอาโอเคทุกคนนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม
กดไลค์
อ๋อ
กดแชร์แล้วเราจะไงให้พวกเราด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอดูคลิปใหม่ๆของพวกเราได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้พี่การพี่บิวเล่นน้ำก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปนะครับทุกคนเดี๋ยวกดไลค์รอไว้เลยนะครับ
ใช่แล้ว
ไหนต้องทำรอยตัวที่รอยตัวลอยไง
ลอยตัว
ลอยไง
ลอยแบบลอยแบบ
อาจารย์ฟิล์ม
อาจารย์ฟิล์ม
อาจารย์
เออรอยแบบอาจารย์ฟิล์ม
อาจารย์ฟิล์มอาจารย์ฟิล์ม
อาจารย์ฟิล์มหายไป
ลอยไม่เป็นนะดิทุกคน
เฮ้ยโฟกัสรอตัวเป็นอ่ะไหนไหนไหน
อ่ะหนึ่งสองไป
นี่
เอ้ยต้องมาต้องพนมมือด้วย ต้องพนมมือด้วย
เออใช่ต้องพนมมือด้วยอย่างงี้ โอ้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 
โอเค
อาจารย์ฟิล์ม
อาจารย์ฟิล์มจม
เหมือนจะไม่ได้ เหมือนจะไม่ลอย
ลอยไม่ได้
ผมไม่รอด
โอเค
โอเคครับ
บายบาย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน